สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอยู่ห้อง 4303ป่ะครับ
ค่ะ
อ๋อพอดีมีคนฝากของไว้ให้
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
เรียนหนักต้องเติมพลังหน่อยนะลูก ฝากให้ชัดเจน
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไงน้องฝากรายงานพี่ด้วยนะขอภายในคืนนี้ ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะ อุ๊ย ชัดเจนพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับเป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อ
ชัดเจนทำไรอ่ะ
เปล่านี่
ถ้าจะคบกันน่ะก็ไม่เห็นต้องปิดบังเลย ขนาดพี่อ่ะยังเลิกกับแฟนมาคบกับลิลลี่เลย
พี่ก็พูดจะเหมือนลิลลี่ไปแย่งพี่มางั้นแหละ
ไม่พี่หมายความว่า ถ้าเราไปคบกับคนนอกวงการพวกเราเนี่ยแล้วถ้าแบบเวลามันไม่ตรงกันมากๆอ่ะมันจะทำให้เราปวดหัวไงเข้าใจ
อืมพี่เห็นด้วยนะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
อ้าว